สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์พลนะคะ
สวัสดี สวัสดีครับ
วันนี้น้องกันก็มากับบางขุนพรหมนะคะ พระในตำนานเลยอันนี้พระมีน้อยหายากนะคะ
เป็นพระบางขุนพรหมกุ
พระพระกุบางขุนพรหมเลยค่ะ
กรุใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สองพันห้าร้อย อันนี้ออกปี
ครับ
สองพันห้าร้อย นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากงานประกวดของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาค่ะ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ครับ
น้องกันก็ยังเอาในส่วนของกล้อง พัน เอ็กซ์ ไปให้ความรู้เกี่ยวกับกายภาพเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มวลสารเครื่องตรวจมวลสารของน้องกันเนี่ยก็จะไปตรวจในส่วนของเนื้อโลหะ เนื้อดินนะคะ และถ้ายังไงน้องกันฝากงานด้วยนะคะ และเราไปเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทย อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันหลังปีใหม่ อันนี้เป็นพักกุใหม่ที่ปั๊มตา
คือคือพระบางขุนพรหมเนี่ยถ้าองค์ไหนไม่มีตราวัดใหม่
ก็จะเป็นกุเก่า
เราก็ตีเป็นกรุเก่า
ใช่ค่ะ
จะได้แบ่งกัน ชัดเจน
ใช่แต่แต่ของน้องกันเนี่ยมีทั้งกุใหม่และกุเก่า
นะครับ ผสมกัน
นะคะผสมกันแต่รอบนี้เราจะเอาในส่วนของกุใหม่
องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ
บางขุนพรหม ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็
การการดูพระบางขุนพรหม ดูไม่ยากนะครับเพราะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง
อ๋อเนี่ย
ถ้าองค์ไหนเรามาดูเนี่ย ผิวพรรณเรียบตึงไม่มียอบไม่มีย่อน ไม่ไม่มีรอยปีรอยแยกเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระ
บาง
เก่า
ใช่ค่ะ
หรือพระบางขุนพรหม
บางทีพระบางขุนพรหมบางองค์ก็เนียน เนื้อเนียนสวยเลยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรจะไม่มีเส้นจาจีวรนะครับ
อือหือ
เป็นพิมพ์เจดีย์ครับสังเกตดูเนื้อนะฮะมี การเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ชิโกะก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติด
ขี้กุ
ชิโกะก็มีหลายแบบนะฮะ ไม่ได้ยึดติดว่าแบบนั้นแบบนี้ถึงจะเป็นพระแท้ เราต้องดูองค์รวม
ขยายขี้กุให้ดูเลยนะคะ ว่าชัดเจนขนาดไหน นี่
การศึกษา พระสมเด็จบางขุนพรหมเราต้องดูองค์รวม ต้องดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้านนอกซุ้มหรือเปล่า
ค่ะ
ตามขอบตามมุมมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่านะครับ เป็นพระที่ดูง่ายแต่ปอบยาก
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านได้เห็นจนชินตา ท่านจะแยกแยะได้ชัดเจนว่าใช่หรือไม่ใช่
ว่า ใช่ อันนี้คือพระบางขุนพรหมที่ออกจากกรุปี สองพันห้าร้อยนะคะ
ครับ ใน เจดีย์บางขุนพรหม
ค่ะ
ตามตำนานย่อมบรรจุพระไว้ แปดหมื่นสี่พัน องค์
ใช่ค่ะ
ตามคติความเชื่อโบราณ ดังนั้น สิ่งที่เราเคยได้ยินได้เห็น หรืออ่านหนังสือบอกว่าพระมี สองพัน องค์นั้น
โอ้เป็นไปไม่ได้
ไม่เป็นความจริงนะครับ มีหลักฐานยืนยันว่าพลเอกประภาส ได้เช่าบูชาพระสมเด็จบางขุนพรหมเอาขึ้นไป
ไปเยอะมากนะคะ
ที่จังหวัดลำปาง
ใช่ค่ะ
น่าจะเกินหมื่นองค์
ใช่เพราะว่าชุดนี้ก็ได้มาจากลำปาง
ครับ
นะคะที่อยู่กับกลุ่มของผู้ที่เล่นพระชุดนี้โดยตรงอยู่แล้วนะคะก็เราก็ได้แบ่งมาส่วนหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นพระที่ที่ท่านจอมพลประภาสหิ้วขึ้นไป
ครับ ครับ คือท่านเอาไปให้ท่านแม่ของท่าน
ใช่ค่ะ
ให้ญาติโยม
แจกจ่าย
ให้ญาติโยมที่จะมาทำบุญสร้างวัดสร้างพระ
ใช่ค่ะสร้างพระสร้างทำบุญในวัดเช่าบูชาไปเนี่ยค่ะเราก็จะได้มาส่วนหนึ่งก็จะกายภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะคราบกุคราบน้ำรักคราบน้ำว่านคราบสารพัดก็
เช่าบูชาไป พูดถึงว่าคนที่เล่นบางขุนพรหมกรุใหม่
ก็จะอย่างนี้
ถือว่าเล่นมาถูกทางทั้งนี้ก็เพราะว่าที่มาที่ไป
ชัดเจน
ชัดเจนว่าเป็นพระบางขุนพรหมเพราะว่ามีตาวัดใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตาวัดใหม่อมตะรสใช่ค่ะ
ปั๊มติดไว้
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของตาวัดนะอย่างนั้น
ได้
ตาวัด
ตาวัดก็มีหลายแบบน้ำหมึกที่ปั๊มก็หลายสีนะฮะ
หลายสีค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นจุดที่เราจะมาชี้ขาดว่าแท้หรือไม่แท้ สิ่งที่ชี้ขาดจริงๆก็คือ
เนื้อพระ
ตัวองค์พระ
ใช่ค่ะ
เนี่ยพระบางขุนพรหมควรจะมีความสูงความต่ำแบบนี้
คาบคาบ
นะฮะ อันนี้ความสูงนี่ต่ำ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อต้องมียับมีย่นถ้าเนื้อเรียบตึง
เนียนก็
ก็ไม่ไหวนะฮะ
ตั้งการไว้สักนิดนึงในส่วนของพระชุดนี้นะคะ
ครับ องค์นี้น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน
ใช่
อันนี้ความเก่า
ซึมลงไปในเนื้อพระหมดแล้ว
แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับสีสันเรือก็เลยเจือจางลง
เจือจางลงไป
ไอ้สีเข้มๆแบบนี้เป็นน้ำหมึกปั๊มทับที่กรุ มันจะแตกต่างกัน คือพระองค์นี้มีขี้กรุมาแล้วแล้วก็ถูกปั๊มตาไว้ นะครับ
เนี่ยเราก็จะให้ดูในส่วนของวัดบางขุนพรหมนะคะวัดใหม่อมตะรสเรานี่เองเลยเนี่ยแล้วก็ในประวัติของวัดก็ยังมีอยู่ชัดเจนนะคะชุดนี้
ครับ อันนี้ดูปลายเจดีย์สิ
นี่ชัดนี่
องค์นี้เจดีย์จรดซุ้มนะครับ
จะหลดซุ้มเลย <laughs> นี่
ก็มีบางท่านบอกว่าแบบนี้แท้
บางท่านก็ มีมันมีหลายหลายรูปแบบที่หลายแบบมากนะคะในส่วนของตาเจดีย์ก็ไม่แล้วแต่กลุ่มไหนแล้วกันนะคะกลุ่มไหนก็เล่นตามกลุ่มของตัวเอง
หลายแบบ คือ สิ่งที่เราต้องมาตัดสินใจจริงๆก็คือกายทาง
คือ กายภาพ
ทางกายภาพของพระ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าพระบางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง
อือฮึ
ดังนั้นถ้าองค์ไหนไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถึงแม้ตาวัดจะเหมือนแบบที่เขาบอกว่าแท้แต่เนื้อพระไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อือฮึ ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
อันนี้ธรรมชาติของความเก่านะ
ค่ะ อันนี้น้องกันก็ฝากไว้ศึกษานะคะในส่วนของผู้ที่เล่นบางขุนพรหมวัดใหม่อมตะรสนะคะหรือว่าบางขุนพรหมกรุใหม่นะคะนะคะ
พระองค์พระองค์นี้เป็นพระที่ออกจากกรุแล้วอยู่ในมือคน
ใช่ค่ะ อันเนี้ย
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะน้อยกว่า พระที่
ที่ที่อยู่ในมือ
ออกจากกรุ ออกจากกรุแล้วไปอยู่ในกรุอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อ๋อ ใช่ค่ะ
เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ
เนี่ยเราก็จะให้มาดูเป็นเบื้องต้นนะคะว่าถ้าใครจะศึกษาจริงๆก็ นัดเจอติดต่ออาจารย์เชษฐ์ได้เพราะว่าเขาก็จะให้ความรู้ในส่วนของบางขุนพรหม ได้อย่างดีนะ
ถ้าคนเขาอยากจะ มีใบเซอร์มวลสารเนี่ยคิดค่าใช้จ่ายยังไง
องค์ละสามร้อยบาทค่ะ
มีใบเซอร์ให้พร้อมไม่ใช่
มันมีใบกันละมีใบเซอร์พร้อม
ต้อง
คือเข้าไปตรวจสามร้อยเนี่ยมีใบเซอร์ให้
ถ้าทำบัตรด้วยล่ะ
ทำบัตรด้วยถ้าในงานถ้าในงาน
ไม่ใช่พูดถึงว่า
ถ้าหรือว่าที่ร้าน
คน อ่าคนเขาอยากจะ
ออกไปที่ร้านห้าร้อย
อ่า มีทั้งใบมีทั้งใบใบเซอร์ให้ให้ด้วยใบเซอร์ไอ
แต่ถ้า คือคือหนูจะบอกว่าถ้าไปที่ร้านเนี่ยมันจะเป็นค่าตรวจมวลสารเนี่ยห้าร้อยบาทได้ใบสแกนมวลสารนะคะแล้วก็ค่าทำใบเซอร์อีกต่างหากสี่ร้อยบาทนะคะ
อืม อ๋อ ก็สรุปว่าเก้าร้อยบาทอ่า
เก้าร้อยบาท ถ้าไปถ้าอยากได้ทั้งชุดแบบนั้นนะคะเราก็จะทำให้แต่ถ้าไปที่งานอย่างเราจัดงานประกวดพระเครื่องเนี่ย ก็ไปได้ในงานมันก็จะมี
ถ้าถ้าองค์ไหนลูกค้าต้องการมี
ด่วนเนาะ
ไม่ใช่มีใบ
ใบธาตุ
ใบใบมวลสารด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็มากระซิบบอก
ได้ค่ะ
เราจะได้
เราจัดการให้
ทำให้ต่างหาก
อ่าฮะ
ก็เพิ่มค่าตรวจไปอืม
ค่าใช้จ่ายต่างหากเราอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็เราก็จะนัดไปเจอกันที่งานอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าในงานเราก็มีให้พร้อมทุกอย่าง อาหารเครื่องดื่มเราก็นั่งคุยกันในงานได้แต่กันอาจจะไม่ค่อยว่างคุยนิดนึงก็ไปคุยกับพี่เชษฐ์กับอาจารย์เอาแล้วกันนะคะแล้วยังไงก็ไปเจอกันนะคะและถ้ายังไงต้องการฝากงานด้วยนะคะและเราไปเจอกันวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันหลังปีใหม่ขอบคุณค่ะ
ดีครับ